สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ผมก็จะพาลูกค้านะครับผมมาดูที่เป็นที่อยู่ในเขตของนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับผมเป็นที่ในโซนเขตนิคมอุตสาหกรรมเลยนะครับผมซึ่งที่ก็อยู่ในเขตของ โซนกอกสมบูรณ์นะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผมครับ ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ นี่นะครับผมก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็เป็นที่แบ่งล็อกขายนะครับผมก็จะมี หลายล็อกเลยนะครับผมประมาณ8ล็อกนะครับที่ดินก็อยู่ในเขตของตำบลกอกสมบูรณ์นะครับผมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นที่อยู่หลังบ้านของผมนี่เองนี่ครับผมตรงนี้บ้านผมนะครับผม บ้านผมจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับครับที่ดินแปลงนี้นะผม จะมีทั้งหมดอยู่8ล็อกนะครับผมซึ่งเจ้าของเขาก็แบ่งเป็นล็อกขายไว้ ก็มีเนื้อที่ตั้งแต่1ไร่ขึ้นนะครับผม1ไร่2ไร่แล้วก็4ไร่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพ ขึ้นให้ดูนะครับว่ารูปลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็ ให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนี่นะครับ ก็คือตามรูปนี้เลยนะครับก็จะมี เป็นล็อกแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีทั้งหมด8ล็อกเลยนะครับที่ดินอยู่ใน อยู่ในโซนของนิคมอุตสาหกรรม304นะครับผมซึ่งเขตนี้ก็ถือว่าเจริญมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นที่ในเขตที่ นักลงทุนนะครับผมนักอสังหาที่ ทำบ้านจัดสรรขายนะครับผมเข้ามาซื้อที่แล้วก็ทำบ้านขายดีมากๆด้วยนะครับผมเพราะว่า บริเวณนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอยู่ใกล้ๆเองนะครับผมตรงด้านหน้าผมก็นี่ก็ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับผมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับผมมีตลาดสดมีตลาดสดทุกวันนะครับผมมีตลาดสดคลองล้างนะครับผมแล้วก็ตลาด ตรงหน้าเกษมราษฎร์นะครับผมตลาดเย็นนะครับผม แล้วก็มีบิ๊กซีโลตัสนะครับใกล้ๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ห่างนิคมอุตสาหกรรมประมาณสัก ไม่ถึง10กิโลนะครับผมในบริเวณนี้จะไม่ถึง10กิโลนะครับเพราะว่าอันนี้ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับรายละเอียด อันนี้ผม วิ่งประจำนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น นี่นะครับฝั่งทางนี้ก็จะไปเข้าหมู่บ้านวังทะลุนะครับ ก็มาดูหลักเขตมาดูพื้นที่ขอบเขตกันเลยนะครับผมครับเขตเรานะครับผมแปลงแรกนะครับก็ จะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่นะครับผมซึ่งอัน ตรงนี้เขาก็จะทำ เป็นแนวเขตของ เขาปลูกต้นไม้เป็นแนวเขตไว้นะครับผมที่ดินก็จะมีหลักเขต อาจจะไม่ครบทุกเสานะครับผมเพราะว่าที่แปลงนี้นะครับผมถ้า ลูกค้าที่อยากทำบ้านขายเขาก็จะอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ วันที่แบ่งแยกโฉนดออกมานะครับผมที่ดินแปลงนี้นะผมแบ่งแยกมาแล้วเมื่อวันที่15เดือนสิงหานะครับผมปีพุทธศักราช 2557 นะครับผมซึ่งก็เกิน 3 ปีมาแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในช่วง 3 ปีนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด ก็ทางที่ดินเขาก็จะไม่ให้แบ่งแยกอีกนะครับ แต่แปลงนี้เลยมาแล้วนะผมตั้งแต่ปี 57 57 ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 7 ปีแล้วนะครับผมนี่นะครับผมแปลงแรกนะครับ หน้ากว้างแต่ละแปลงนะครับผมถ้าตรงนี้มันจะเป็นเหมือน เส้นยาวเข้าไปนะครับ เส้นยาวสุดตรงนู้นเลยนะครับผมถึงป่าตรงนู้นเลย หน้ากว้างแต่ละแปลงอยู่ประมาณ20-40 เมตรนะครับผมบริเวณนี้นะครับ บางแปลงก็หน้ากว้างประมาณ 40 นะครับ บางแปลงก็จะอยู่ประมาณสัก 20 กว่าๆเกือบ 30 นะครับ นี่นะครับผมเขาก็จะมีหลักเขต วาง ปักไว้ ทุก แปลงเลยนะครับผมมีเสาปูนปักไว้แบบนี้เลยนะครับ ที่ดินทำเลเหมาะมากๆเลยนะครับ ที่จะทำในส่วนของบ้านจัดสรรนะครับผมหรือทำ บ้านเล็กๆขายนะครับผมหรือจะอยู่ซื้อไว้ทำบ้านพักอาศัยก็ได้นะครับผม ที่ดิน ราคาผม ว่าไม่แรงนะครับผมไม่ถึง2 ล้านนะครับ เพราะว่าโซนเขตทางนี้ก็ราคา ประมาณนี้นะครับผมประมาณล้านถึง2 ล้าน 5นะครับ2 ล้าน 3 ล้านนะครับผมอยู่ประมาณนี้ อยู่ที่ ทำเลด้วยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ อยู่หลังหมู่บ้านนะครับ ก็น้ำไฟฟ้านี่นะครับที่เห็นนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าดูภาพมุมสูงก็จะมี บ้านที่เขาสร้างไว้นะครับผมสร้างขายนะครับ ก็จะมีโครงการเล็กๆ 2-3 โครงการนะครับ อยู่แถวนี้ ขายหมดเลยนะครับผม ที่ผมเห็น ตอนเขากำลังสร้างก็มีคนมาจองมาอะไร แป๊บเดียวเองนะครับผมเขตนี้ แป๊บเดียวก็ขายได้ละนะครับ เพราะว่าทำเลแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกมันอยู่ใกล้ๆเองนะครับผม อยู่บริเวณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผม ตรงนี้ก็หน้าปั๊มน้ำมันปตท.นะครับของล้างนะครับ ศูนย์โตโยต้าศูนย์อีซูซุอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ห้างสรรพสินค้าโลตัส บิ๊กซีก็อยู่แถวๆนี้นะครับ หรือจะเป็นโรงพยาบาลก็ต้องโรงพยาบาล เกษมราษฎร์นะครับผมหรือว่าโรงพยาบาล จุฬารัตน์นะครับก็อยู่เขตบริเวณนี้หมดเลยโรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็อยู่ตรงนี้เองนะผม ไม่ถึงกิโลมั้งครับ ประมาณนี้ ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกิน2 กิโลครับกิโลนิดๆนะครับ นี่นะครับผมแปลงที่จะขาย ก็จะเป็นตามแนวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม เรื่องราคาเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะครับ เพราะว่าแต่ละแปลงราคาจะไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมเดินอยู่บริเวณ ด้านหลังอยู่นะครับผม พอดีก็เก็บรูปภาพด้วยนะครับ ก็เลยเดินออกมา บริเวณด้านหลังก่อนนะครับ ก็เลยถ่าย จากด้านหลังมาให้ลูกค้าดูนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับผม ซึ่งติดถนนลาดยางถนนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผม ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนั้นก็ราคาก็จะสูงกว่านะครับ แต่ละแปลงแต่ละที่ก็จะมีหมุดหลักเขตชัดเจนหมดเลยนะครับผม แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกประมาณ8ล็อกนะครับผม เพราะว่าถ้า เกิน10ล็อกใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเข้าจัดสรร แต่แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ8ล็อก9ล็อกนะครับผม แบ่งออกมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปี57นะครับผม นี่นะครับ ก็เดินไกลหน่อยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมเดินอ้อม เนื้อที่เยอะด้วยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่1ไร่ขึ้นนะครับผม1ไร่2ไร่แล้วก็4ไร่นะครับผม ตาม ล็อกที่ เจ้าของที่เขาวางไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับผมบ้านพักอาศัย เข้าไปทางนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านวังทะลุนะครับผมบ้านวังทะลุนี่ก็ บ้านจัดสรร หอพักนะครับผม เต็มเลยนะครับผมในหมู่บ้านในวังทะลุนะครับ นี่นะครับผมเขตนี้นะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับ เขตนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ก็จะมี บ้านจัดสรรโครงการ บ้านจัดสรรต่างๆขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับผม ที่เราก็จะติดถนนลาดยางตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลักเขต หลักหมุดแปะไว้ ฝังไว้ทุกเขตเลยนะครับผมที่เห็นผมเดินดู อาจจะไม่เห็น แค่หมุด2หมุดเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะเจอรถไถดันไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ ก็คืออาจจะฝังอยู่นี่ครับ เขตเราหลักเขตหมุดก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นบ้าน ไปบ้านวังทะลุนะครับ ตรงนี้บริเวณด้านหน้าที่นะครับผมติดถนนลาดยางเลยนะครับ นี่นะครับผมถนนเส้นนี้ก็จะไป ทะลุตรงบ้านทุ่งพระพาดนะครับผม นี่นะครับ ก็เขตนี้ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านที่เขาสร้างขายกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้หลายโครงการเลยนะครับ ผมเป็นโครงการเล็กๆ ขายหมดทุกโครงการเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าที่นะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาไม่ถึงนะครับผม นี่ก็จะ ถนนเส้นนี้ก็จะไป ด้านหลัง สถานีรพสต กอกสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็อบต.กอกสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้ก็เข้าไปได้นะครับแล้วก็จะทะลุบ้านสวนพฤกษานะครับผมทะลุเส้นของลังก็ได้นะครับผมทะลุตรงทะลุเข้าไปในหมู่บ้านสวนพฤกษานะครับผมแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็จะเป็น โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับผมอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเอง นี่นะครับ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ ถ้าลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงก็จะเห็น ชัดเจนเลยตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ยังเห็นเลยนะครับนี่ตรงโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับใกล้ๆเองนะครับผม ขนาดความกว้างต่างๆนะครับผมแต่ผม ขึ้นให้ดูนะครับเพราะว่าแต่ละแปลงความกว้างก็จะไม่เท่ากันนะครับ ประมาณ เขตก็ประมาณ 40-50 อยู่ ของแต่ละแปลงนะครับผม นี่นะครับ เขตราคาทางนี้ก็จะสูงขึ้นมากว่าเส้นที่อยู่ด้านในนะครับผมเพราะตรงนี้ก็ติดทางลาดยางด้วยนะครับติดด้านหน้าที่แล้วก็ ไฟฟ้าด้วยนะครับผมทางนู้นก็อาจจะต้องเดิน ทางไฟฟ้าเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับผม อันนี้เขากำลัง ตรงนี้ก็จะมี สร้างบ้านขายด้วยนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมถ้าที่อยู่ในโซนนี้นะครับ ซื้อทำบ้าน ขายเล็กๆอย่างนี้ก็ขายแป๊บเดียวก็ขายได้แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับผม อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับผมเพราะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแถวนี้มีครบเลยนะครับ นี่นะครับผมก็กำลังสร้างเลยนะครับ เขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นยูคานะครับ แต่ตรงนี้นี่หมุดก็น่าจะฝังไว้อยู่นะครับพอดีเสาที่ผมดูหาไม่เจอนะครับ นี่นะครับผม เขตเราก็จะถึงนี่เลยนะครับ แนวเดียวกับไอ้ ต้นยูคานี่เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ นี่นะครับผม อยู่ใกล้นิคม304นะครับ เป็นพื้นที่ที่ พนักงานในบริษัทนะครับผม ก็ มาซื้อที่เขตนี้มาซื้อบ้านเขตนี้กันเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ใกล้ๆหลายอย่างนะครับผมที่อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ เซเว่นก็อยู่ใกล้ๆนะครับผมเซเว่นก็อยู่เซเว่นของ บ้านวังทะลุนะครับผมแถวโครงการ สุกัญญานะครับ ตรงนั้นก็จะมีเซเว่นแล้วก็มีบิ๊กซีมินิมีมินิบิ๊กซีด้วยนะครับผม จากตรงนี้ไปก็ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับผม ก็มีครบเลยนะครับ หรือจะไปโลตัสก็ประมาณ สัก1 กิโลนะครับ ประมาณนี้ โลตัสมาอยู่ราวๆประมาณ1 กิโลนิดๆนะครับผม ก็ไม่ไกลนะครับ บิ๊กซีก็ประมาณสัก2 กิโลนะครับผม2 กิโลไม่เกิน3 กิโลนะครับผม ตลาด304ก็ประมาณอย่างที่ผม แจ้งไปนะครับ ตลาด3 4 3 4ก็ ไม่ถึง10 กิโลนะครับ ประมาณ 6-7 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับ ถือว่าทำเลโอเคเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ เหมาะมากเลยถ้าลูกค้า อยากทำบ้าน จัดสรรขายนะครับผมครับ ก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ว่า ราคาแต่ละแปลงก็จะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ทำเลด้วยนะครับผมติดถนนด้วยนะครับผมถนนลาดยางถนนไฟฟ้านะครับ ก็จะราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับผม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เลยที่เบอร์ 066 นะครับผม 1565963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์ก็064 ครับ 9469789 นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนนะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับผมทำพิมพ์คำว่าที่ดินเป็นวรรคปราจีนบุรี ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ